ปอบหมาดำ ปะทะ ควายธนู เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ในสมัยก่อนการแพทย์ ยังไม่ล้ำสมัยมากจึงมักมีทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันรวมกัน โดยแพทย์แผนไทยนั้นแต่โบราณชาวบ้านก็เรียกว่าหมอชาวบ้าน หากมีคนในท้องที่เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยในยุคที่โรงพยาบาลน้อยแบบนี้พวกเขาก็อาจจะต้องพึ่งหมอชาวบ้าน หรือเวลาใกล้คลอดก็อาจจะต้องพึ่งหมอตำแยในการทำคลอดซะเป็นส่วนใหญ่ และหมอตำแยที่มีชื่อเสียงในย่านตำบลนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นยายเมา ที่มีชื่อเสียงเรื่องการทำคลอดเป็นอย่างมาก เชื่อกันว่า สาวท้องที่มาทำคลอดกับยายเมาส่วนมาก มักจะคลอดลูกสำเร็จไปได้ด้วยดีไม่เคยมีเด็กหรือแม่ของเด็กเสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียวสำหรับผู้ที่ผ่านมือยายเมานี้ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ยายเมา ได้เดินทางออกจากหมู่บ้านโดยแกได้บอกกับญาติญาติพี่น้องว่าแกนั้นจะไปศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมในการเรียนรู้เรื่องราวทางการแพทย์แผนโบราณจากหมอยาชื่อดังท่านหนึ่งที่เป็นจอมไสยเวทด้วย หลังจากที่ยายเมาจากไปก็เริ่มมีโรงพยาบาลมาสร้างที่ตัวอำเภอ ทำให้ชาวบ้านได้เปลี่ยนวิถีชีวิต และไปทำคลอดกันที่โรงพยาบาล ยายเมาเองก็ได้หายไปหลายปีเลยทีเดียว หลายๆคนก็คิดว่าแกคงจะตายไปแล้ว แต่ ยายเมา ก็กลับมาที่หมู่บ้านในสภาพผมขาวดังดอกอ้อ ใบหน้าที่เหี่ยวย่นแก ดูแก่ลงไปมาก แววตาและใบหน้าที่เคยดูใจดีในสมัยก่อน และเป็นมิตรกับชาวบ้าน ก็ได้กลายเป็นใบหน้าของหญิงชรา ที่ดูดุร้ายและมีเลือดใน หลังจากกลับมาอยู่ที่หมู่บ้าน ยายเมา ก็ได้กลับมาเปิดสำนักแพทย์แผนโบราณตามปกติดังเดิม โดยรับรักษาโรคทั่วไปและการทำคลอดด้วย ยังมีข่าววงในล่ำลือกันมาว่า ยายเมา ยังรับทำแท้งเถื่อนให้กับเหล่าเด็กสาวใจแตกทั้งหลายด้วย ผู้คนที่มารักษาโรคต่างๆจากยายเมา ล้วนแล้วแต่อาการดีขึ้น ต่างก็บอกว่ายายเมานั้นมียาดีที่รักษาโรคได้ทุกโรค ยิ่งกว่าบัตรสามสิบบาทหรือน้ำปลาเชงเลยทีเดียว ชื่อเสียงของยายเมาเริ่มกลับมาโด่งดังอีกครั้งในเขตตำบลนี้ แน่นอนว่าลูกค้าของยายเมาที่มีเป็นจำนวนมากนั้น ส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กสาวใจแตก ที่ท้องในวัยเรียนและหนึ่งในนั้นก็คือพิมพ์เด็กสาววัยสิบหก ที่เกิดพลาดท้องกับแฟนหนุ่มของเธอ เธอ ได้ปรึกษาพี่สาวซึ่งก็คือพร เพราะพิมพ์นั้นกลัวเรื่องดังกล่าวนี้จะรู้ไปถึงพ่อและแม่ พรจึงได้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับ และได้แอบพาพิมพ์ไปทำแท้งกับยายเมา โดยใช้ยาสูตรลับจากยายเมา ซึ่งก็ทำสำเร็จไปได้ด้วยดี หลังจากทำแท้งไปได้หลายวัน พิมพ์ก็เกิดอาการตกเลือดอย่างรุนแรงอาการของเธอหนักมากซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นผลกระทบสืบเนื่องมาจากการทำแท้ง แต่ที่มันน่ากลัวมากกว่านั้นก็คือ นอกจากการตกเลือดตับไตไส้พุงของพิมพ์ยังทะลักออกมาจากทวารด้วยซึ่งของเหล่านั้นมันก็อยู่ในสภาพเน่าเหม็นและมีหนอนไชโยเยียไปหมด พ่อและแม่ได้แต่เค้นถามเรื่องราวทั้งหมดจากพร พวกเขาจึงได้รู้ว่า พรนั้นได้แอบพาพิมพ์ไปทำแท้งกับยายเมา ซึ่งผู้ที่ไปทำแท้งกับยายเมาทั้งหลายนั้นไม่ได้มีแค่พิมพ์คนเดียว แต่ยังมีเด็กสาวใจแตกอีกจำนวนไม่น้อยในตำบล และทุกๆคน ก็ได้ตายในสภาพเดียวกันกับพิมพ์หมดเลย มีหลายคนเล่ากันว่า ก่อนที่ทุกๆคนจะตายนั้นมักจะมีหมาดำตัวเขื่อง มาเดินวนเวียนป่วนเปี้ยนบริเวณรอบๆบ้าน พ่อของพรก็มีเพื่อนเป็นเซียนพระอยู่ที่ต่างจังหวัด เขาจึงได้รีบบึ่งรถไปหาเพื่อนของเขาเพื่อปรึกษาเรื่องราวการตายของลูกสาวกับเพื่อนสนิทที่เป็นเซียนพระ หลังจากไปถึงและได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนที่เป็นเซียนพระฟัง เซียนพระก็ได้ฟันธงทันทีเลยว่า ยายเมาผู้นี้ ต้องกลายเป็นผีปอบแล้วแน่ๆ มันกินทั้งเด็กที่ทำแท้งออกมา และมันก็ได้ตามไปกินตับไตไส้พุงของผู้คน ที่เป็นแม่ด้วยถึงที่บ้านเลย โดยมันนั้น อาจจะส่งหมาดำไปกิน เซียนพระค่อนข้างมั่นใจเลยว่า ยายเมาผู้นี้ ต้องเป็นผู้รับสืบทอดวิชาหมาดำจนกลายเป็นปอบหมาดำไปแล้วแน่ๆเซียนพระจึงได้อาสาที่จะมาจัดการกับปอบหมาดำตัวนี้ให้สิ้นซาก เพราะเท่าที่ดูแล้ว บ้านไหนที่มันเคยส่งหมาดำไปกิน หากมันเกิดหิวขึ้นมาอีก คนในบ้านหลังนั้นย่อมเป็นเป้าหมายแรกๆของมันแน่นอน ทั้งพ่อของพรและเพื่อน ที่เป็นเซียนพระ จึงรีบเดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน ซึ่งกว่าจะกลับมาถึงที่หมู่บ้านมันก็เป็นเวลามืดค่ำมากแล้ว ทั้งคู่จึงได้รีบบึ่งรถตรงไปที่ตำหนักหมอของยายเมาก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อยังเชิง แต่แค่รถไปจอดที่หน้าตำหนักของยายเมา ยายเมาก็ได้ก้าวลงบันไดมา ราวกับว่ารับรู้อยู่แล้ว ว่าจะมีผู้มีวิชาอาคมมาเยี่ยมเยือน เมื่อลงมาถึงที่ด้านล่าง ก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พ่อและเซียนพระ ก้าวเท้าลงมาจากรถพวกเขายังไม่ทันจะได้พูดพร่ำทำเพลงอะไร ยายเมาก็ได้เอ่ยปากพูดขึ้นมาก่อน
สูสิมาหาสแต็กหยังค่ำค่ำปานนี่ ไปหิฟ้าวหนีเด้อ กูบ่อยากขาบซุมสู กูบ่อยากเสียเวลากินผู้ใหญ่คือสู กูสิฟ้าวไปหาแนวกิน กูสิหากินเด็กน้อย
โอ้ ยายเมาเล่นพูดมาซะดื้อๆแบบนี้ มันก็ทำเอาซะพ่อของพรและเซียนพระถึงกับตะลึงเพราะไม่คิดว่ามันจะมีใครที่กล้าจะพูดตรงแบบนี้ เมื่อตั้งสติได้เซียนพระจึงได้บอกออกไป ซุ่มข่อยสิไปคันเจ้าฮับปากว่า เจ้านะ สิหนีจากหม่องนี้ไปอยู่บ่อนอื่นอยู่แนวอื่นคันอยู่นี่ เจ้ากะสิเฮ็ดให้ผู้คนเขาเดือดร้อนเด้ แม่ใหญ่เจ้าสิหาไล่กินเด็กน้อยจั่งซี้บ่ได้เด้อ ได้ยินดังนั้น จากสีหน้าที่เรียบเฉยของยายเมา ก็ได้แปลเปลี่ยนเป็นใบหน้าที่ทะมึงทึงดูดุดัน ราวกับว่าจะฉีกร่างของผู้มาเยือนทั้งสองนี้ให้หลุดออกจากกันเป็นชิ้นๆก่อนที่ยายเมา จะพูดขึ้นมาอย่างเสียงแข็งและดุดัน
ปาติโธ สูคือมาเว้าใหญ่แท้ ฮู้ว่ากูเป็นอิหยังแล้วยังสิกล้าเว้าใหญ่ใส่กูอีกติ ซุมสูคือสิมีของดีอยู่เนาะ แต่ของดีของซุมสูมันก็สิปานใดล่ะ
พูดจบยายเมาก็พนมมือสวดบริกรรมคาถาในทันที เสียงสวดบริกรรมคาถานี้มันช่างฟังดูแปลกเป็นภาษาที่ทั้งสองคนไม่เคยได้ยินมาก่อน สวดไปได้ไม่นาน มันก็ได้เกิดกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากร่างของยายเมา กลุ่มควันนั้นได้กลายร่างเป็นหมาดำตัวเคืองเท่ากับควาย มันมีท่าทางที่ดุดัน และมีดวงตาที่แดงกล่ำ มันพุ่งเข้ามาโจมตีใส่ทั้งสองคนในทันที เซียนพระจึงได้ยกมือขึ้นพนมและสวดบริกรรมคาถาอย่างรวดเร็ว ร่างของหมาดำที่พุ่งเข้ามาหมายจะขย่ำก็ได้ชนเปรี้ยงเข้ากับอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น คล้ายกับว่ามันชนเข้ากับแผ่นกระจกที่ขวางกั้นอยู่จนร่างของมันกระเด็นออกไปไกลในเวลาเดียวกันนั้นยายเมาก็กรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดทำให้ผู้มาเยือนทั้งคู่ล่วงรู้แล้วว่าหากหมาดำตัวนี้บาดเจ็บร่างต้นของยายเมาก็จะบาดเจ็บตามไปด้วยโหหมาดำตัวนี้มันก็คือสแตนของยายเมานั่นเองเซียนพระอาศัยจังหวะนั้นที่เขาได้เปรียบโยนของบางสิ่งลงไปที่พื้นก่อนที่เขาจะบริกรรมคาถาต่อแม้ว่าพ่อของพรจะมองไม่เห็นว่าสิ่งที่โยนไปนั้นมันคืออะไรแต่ในตอนนี้ร่างของมันก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นมาและผงาดกลายเป็นควายธนูเปลี่ยวที่มีดวงตาแดงกล่ำและดุดันพ่อของพรได้แต่คิดในใจว่าเจ้าสิ่งนี้มันก็คือควายธนูเป็นแน่เมื่อม้าดำตั้งท่าได้มันก็พุ่งเข้ามาหมายจะโจมตีใส่อีกครั้งแต่ในครั้งนี้ควายธนูก็ได้พุ่งตัวเข้ามาขวางมันเอาไว้ทั้งคู่ต่อสู้โรมรันกันอย่างดุเดือดและสูสีเพราะขนาดลำตัวของพวกมันนั้นไม่ต่างกันมากเมื่อซัดอาคมสู้กันไปตัวใหญ่เมาเองก็ได้พุ่งตัวเข้ามาหาเซียนพระและพ่อของพรเช่นกันด้วยกรงเล็บที่แหลมคมราวกับเล็บของสัตว์ป่าของยายเมานั้นพุ่งแหวกอากาศมาอย่างดุดันยายเมาตะโกนลั่นอย่างเกลี้ยกล่อม
บักสันดานนี่ มึงสิมาลองวิชาของกูติล่ะ กูสิฆ่ามึงให้หมดโคตรเลย
กรงเล็บของยายเมาตวัดเข้าที่เซียนพระอย่างรวดเร็วเซียนพระเองก็ไม่ได้หลบหลีกแต่อย่างใดซ้ำยังยืนบริกรรมคาถาต่อไปกรงเล็บอันแหลมคมของยายเมาได้ปะทะเข้ากับบางสิ่งที่คล้ายกับเกาะคุ้มกายของเซียนพระที่มองไม่เห็นแรงปะทะนี้มันช่างรุนแรงมันเล่นเอาสนิ้วของยายเมาหักเกผิดรูปผิดร่างไม่มีชิ้นดี ยายเมาถึงกับส่งเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส เช่นเดียวกันกับหมาดำที่ร้องคำราม และมีอาการบาดเจ็บที่ขาหน้า ควายธนูที่ได้จังหวะก็วิ่งเข้าไปขวิดร่างของหมาดำนั้นอย่างเต็มแรง เขาของมันเสียบเข้าไปที่กลางท้องเต็มๆ จนร่างของหมาดำลอยถลาพร้อมกับไส้ที่ไหลทะลักออกมา ร่างของหมาดำตกกระแทกที่พื้น และมันก็ได้นอนชักดิ้นชักงออยู่แบบนั้นพักใหญ่ ก่อนที่ร่างของมันจะแหลกสลายกลายเป็นกลุ่มควันสีดำลอยกลับเข้ามาที่ร่างของยายเมา ทำให้ยายเมาถึงกับล้มลงไปนอนกองอยู่ที่พื้น และชักดิ้นชักงอเช่นกัน ก่อนที่ร่างของยายเมานั้นจะแน่นิ่งไป เซียนพระเห็นดังนั้น จึงได้เรียกควายธนูกลับมากลายเป็นหุ่นพยนต์ดินปั้นดังเดิม เมื่อทั้งสองเซียนพระและพ่อของพรเดินไปดูที่ร่างของยายเมา พวกเขาก็ได้พบว่า ร่างของยายเมานี้ได้เน่าเปื่อยลงอย่างรวดเร็ว เนื้อหนังของยายเมาได้ย่อยสลายกลายเป็นน้ำเมือกสีดำอย่างรวดเร็ว ซากของยายเมาในตอนนี้เหลือแต่โครงกระดูกที่มีเนื้อสีดำติดอยู่เพียงเล็กน้อย ในตอนนั้นเองก็ได้มีชาวบ้านจำนวนไม่น้อย ได้ยินเสียงของสัตว์ร้ายร้องคำราม จึงได้พากันออกมาดู และได้แอบดูการต่อสู้ระหว่างเซียนพระกับยายเมาพอดี หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไป ชาวบ้านจึงได้เดินออกมาดู และเห็นสภาพอันน่าสยดสยองของโครงกระดูกยายเมา ซึ่งก็ไม่มีใครร่วงรู้ได้เลยว่า สภาพกลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไร แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ ชาวบ้านต่างก็พากันรู้แล้วว่ายายเมาผู้นี้เป็นผีปอบหมาดำ ชาวบ้านจึงลงความเห็นให้ฌาปนกิจศพยายเมาไปเลยในวันต่อมา ต่อจากนั้นหลายเดือน ก็ได้มีคนมาแจ้งกับชาวบ้านที่หมู่บ้าน ว่าจริงๆแล้ว ยายเมาได้ตายไปแล้ว เพราะมีชาวบ้านไปพบศพของยายเมากับหมอผีชื่อดังคนหนึ่ง นอนตายอยู่ด้วยกันทั้งคู่ในตำหนัก แต่พอชาวบ้านจะนำศพของยายเมาและหมอผีไปทำพิธีกรรมทางศาสนา พวกเขาก็พบว่า ร่างของยายเมาได้หายไปเหลือแค่ร่างของผู้ที่เป็นหมอผีเท่านั้น เซียนพระเดาไว้ว่า หมอยาหรือหมอผีผู้นั้น เขาน่าจะถ่ายทอดความเป็นปอบหมาดำให้กับยายเมา ซึ่งเมื่อยายเมารับจิตปอบหมาดำมาแล้ว มันจึงทำให้สภาพร่างกายของยายเมา คล้ายกับคนที่ตายไปแล้ว ชาวบ้านจึงได้เข้าใจผิด และผู้ที่พบเห็นเข้าใจไปเองว่ายายเมานั้นได้ตายไปแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วอยู่ในสภาพรับดวงจิตของปอบมา หลังจากนั้นยายเมาจึงได้หนีกลับมาถิ่นเดิมเพื่อมาล่าเหยื่อในถิ่นนี้ ที่คนยังไม่รู้ว่ามันเป็นปอบ แต่ที่น่ากลัวและน่ากังวลก็คือ ดวงวิญญาณของปอบหมาดำที่ออกจากร่างของยายเมาไปนี้ ไม่ทราบเลยว่า มันจะไปยังที่ใดต่อและมันกำลังไปแอบอาศัยร่างของใครต่อกันแน่
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ